กับ True Move H ทั่วประเทศไทยเลยจริงๆค่ะเพราะว่าทาง Real Move นะคะได้
เหนือกว่ากับประสบการณ์ สี่จีใช้ได้จริงเป็นเจ้าแรกกับ TrueMove H ผู้นำเครือข่าย สามจี Plus ที่ดีที่สุดใช้ได้ทุกที่ทั่วไทย เป็นคอนเซปต์ที่กลุ่ม True นำมาใช้เปิดตัวบริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่บนคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ขณะเดียวกันสร้างความสงสัยว่าประเทศไทยสามารถเปิดให้บริการเทคโนโลยี สี่จี ได้จริงหรือ ทั้งที่เพิ่งผ่านพ้นการประมูลเทคโนโลยี สามจี ไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ขณะที่อีกสองค่ายมือถือทั้ง เอ ไอ เอส และ ดี แท็ก ยังคงเปิดให้บริการแค่ สามจี
ฐานที่เขาเคยติดตั้งมาเดิมมาก่อนหน้านั้นเป็นสามจีเนี่ย
เรื่องดังกล่าวเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
เราไม่ได้ record ไว้นะครับก็คือถ้าเขามีอยู่แล้วเนี่ย
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.
ในตอนนี้ นะครับ ซึ่งที่จะขาดอยู่ก็คือขาดเฉพาะของ
ในฐานะผู้ออกใบอนุญาตคลื่นความถี่สองจุดหนึ่งกิกะเฮิรตซ์
ของ ดีแท็ Network ไว้เมกะเฮิรตซ์อันนี้คือ
ยืนยันผ่านรายการขยายข่าว
สามจี จริง ส่วนที่ผ่านมามันไม่ใช่สามจี
ซึ่งออกอากาศทางสถานีข่าวโทรทัศน์ทีเอ็น
แต่ท่านยืนยันแล้วบอกว่าสองจี
เอ็น ทเวนตี้โฟร์
จะต้องสามารถ cover พื้นที่ cover ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่าทุกคนแข่งกันหมดครับตอนนี้
โดยระบุว่า คลื่นสองจุดหนึ่งกิกะเฮิรตซ์ ไม่จำกัดแค่เทคโนโลยีสามจี
แข่งกันที่จะให้บริการประชาชนไม่มีไม่มีบนโลกนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับที่แตกต่างกันเรื่อง
แต่ยังสามารถพัฒนาเป็นสี่จีหรือห้าจีได้
สามจีเดิม
ซึ่งสอดคล้องกับคำอธิบายของเลขานุการประจำรองประธานกสทช.ที่ระบุว่าการพัฒนาคลื่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ มากกว่า สามจี สามารถทำได้ ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ให้บริการในการพัฒนาเทคโนโลยี
บนคลื่นย่าน สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เนี่ย
ครับ
ไม่จำเป็นที่จะทำได้แค่เทคโนโลยี สามจี
ครับ
จะทำ สี่จี ก็ได้ ห้าจี ก็ได้ เราเรียกว่า neutral นะครับ neutral ก็คือหมายถึงว่าเป็นกลาง เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่นำมาใช้เนี่ยบนคลื่นย่าน
ครับ
สองจุดหนึ่ง ถ้าผู้ประกอบการรายใดเนี่ยมีความสามารถที่จะทำเป็น สี่จี ได้ ห้าจี ได้ก็สามารถที่จะทำไปได้ภายใต้กรอบใบอนุญาต สิบห้า ปีที่เราให้ไป
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าเทคโนโลยีนี้จะต้องเป็น สามจี ตลอดไปนะครับ
ฮะ
ให้บริการ สามจี สอง ปีอาจจะเปลี่ยนไปเป็น สี่จี ห้าจี แล้วแต่แล้วแต่ความสามารถของผู้ประกอบการที่จะไปดำเนินการในส่วนนั้น
แล้วแต่
คำว่า สามจี กับ สี่จี เป็นชื่อเทคโนโลยีครับ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นคลื่น สองจุดหนึ่ง ที่เราประมูลที่เดือนตุลาคมปีแล้ว โดยสาธารณชนเข้าใจว่าเป็นการประมูล สามจี แต่จริงๆ เป็นประมูลคลื่นความถี่ ซึ่งคลื่นความถี่นี้ โดยส่วนใหญ่แล้วเอาไปไปสามารถรองรับบริการ สามจี ได้ แต่ในปัจจุบันนี้เช่นประเทศญี่ปุ่นก็เอาคลื่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ไปให้บริการ สี่จี ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะว่าต้องเป็นเทคโนโลยี สามจี หรือ สี่จี เท่านั้น เพราะในอนาคตเวลา สิบห้า ปีเนี้ยอาจจะมี สี่จี มี ห้าจี เกิดขึ้น ถ้าขึ้นมันสามารถลงตัวและทำได้ก็สามารถผู้ผู้ที่ประมูลชนะการประมูลสามารถเอาความคลื่นความถี่นี้ไปอัปเดตบริการได้ด้วย
ซึ่งในมุมมองของนักวิชาการด้านโทรคมนาคมเห็นว่าเทคโนโลยี สี่จี ที่เข้าในช่วงนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสม เพราะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์รองรับหรือผู้ใช้บริการต่างมีความพร้อม และโดยส่วนตัวต้องการให้ผลักดันการใช้ได้อย่างครอบคลุมทั่วประเทศ
คือเทคโนโลยี สี่จี เนี่ยปัจจุบันยังยังสามารถพูดได้ว่าบนโลกใบนี้ยังมีไม่กี่ประเทศที่มีการนำเทคโนโลยี สี่จี มา implement แล้วก็ให้บริการในเชิงพาณิชย์นะครับถ้าถามว่า สี่จี สำหรับประเทศเรานั้นมาเร็วไปหรือไม่จริงๆคงไม่ได้เร็วไปแต่ว่ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับ ปัจจุบันมี device หรือว่าอุปกรณ์ปลายทางอย่างมือถือหรืออุปกรณ์ที่เป็นแท็บเล็ตเนี่ยรองรับ สี่จี บนเทคโนโลยี แอล ที อี หลายค่ายหลายยี่ห้อด้วยกันนั่นนั่นเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าผู้ผลิตเองนะครับก็มีความพร้อมในการที่จะ launch หรือว่านำผลิตภัณฑ์หรือว่า device ออกมาให้ผู้บริโภคแล้ว ในส่วนของผู้บริโภคเองก็เช่นเดียวกันก็คือเราใช้งานความเร็วสำหรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบนความ ความเร็ว สามจี มาพักหนึ่งแล้วนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่าช้าไปหรือว่าเร็วไม่เพียงพอรองรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆหรือแอปพลิเคชันใหม่ๆ สี่จี จะเป็นตัวตอบคำถามแล้วก็เป็นตัวที่จะสามารถรองรับการใช้งานสำหรับอนาคตได้เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าถามบอกว่า ประเทศไทยมีความต้องการไหมคำตอบก็คือมีความต้องการเร็วไปไหมก็คือไม่เร็วไปครับเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วและควรจะใช้โอกาสนี้นะครับในการที่จะผลักดันให้มีเทคโนโลยี สี่จี มากขึ้นแล้วก็ครอบคลุมทั่วประเทศด้วยซ้ำ
สอดคล้องกับพันเอกเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณรองประธานกสทช.และประธานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม เชื่อมั่นว่าการพัฒนาเทคโนโลยี สี่จี ผู้บริโภคจะได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งทางผู้บริหารกลุ่มทรูยืนยันว่าด้วยเป้าหมายการขยายสถานีฐาน สี่จี ให้ได้ไม่ต่ำกว่า สองพัน แห่งภายในสิ้นปีนี้ ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงความพร้อมในการให้บริการ สี่จี ครั้งแรกในไทย นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมของไทย
สังเกตดูว่าเราเป็นผู้นำมาโดยตลอด
และถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ยุค สี่จี เทียบเท่านานาประเทศ
วันนี้เราเป็น
โดยไม่ต้องรอเก้ออีกต่อไป
ความภาคภูมิใจของคนไทยเรานะคะที่จะได้มี สี่จี ใช้แล้วกับ สามจี Plus ที่ครอบคลุมที่สุดนะคะ ถ้าใครยัง